ครับ สวัสดีครับ มีเพื่อนๆถามมาเยอะนะครับ ว่าเข้าเล่น Popcat POPDOG ยังไงนะครับลำดับแรกเลยเนี่ย เราไปที่ Google นะฮะ อันนี้ผมใช้คอมอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆใช้มือถือ Android หรือ iOS ก็เข้าเบราว์เซอร์ Chrome บนเครื่องอะครับ แล้วก็นะครับเข้ามาที่ Google นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ฮะวันนี้ผมจะมาทำตัวว่าเล่น POPDog นะ ผมก็ค้นเลย POP นะ D dog O G POPdog Enter เลยครับตอนนี้ที่เห็นอยู่บนหน้าจอเนี่ย มันขึ้นเรื่อง POPDog เพียบเลย ผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมาเล่นนะ นี่เลยลิงก์แรกเลย popdog.click นี่นี่นี่กดเข้าไปครับขึ้นหน้านะฮะ Pet the Pop Dog นะครับ ขึ้นมาเรียบร้อยครับเป็นรูปน้องหมานะฮะเกาะโต๊ะอยู่นะครับ โอเค ตรงนี้เนี่ย เมื่อคลิปที่แล้วนะ ผมทำบอกว่าตัวนี้ your name มัน setting ได้ เรามากดที่ setting ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้มือถือก็กดที่มือถือได้เหมือนกันนี่ อันนี้ผม user ผมนะ มันตั้งชื่อ username ได้ ผมชื่อ Tien-Review Tien-Review พอตั้งชื่อเสร็จนี่เรียบร้อยเห็นไหมก็กด close นะครับ นี่ วิธีเล่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้มือถืออยู่เนี่ย มันแตะที่หน้าจอได้เลย ถ้าเกิดใช้คอมนี่ ดูนะ ตึกนี่หนึ่งครั้งก็หนึ่งครั้ง กดเมาส์ครับซ้ายตึกนี่มีเสียงด้วย นี่คลิกขวาได้ไหมคลิกขวาได้ แต่ว่าติดคำสั่งเหมือน Popcat เลย ติดกันคลิกขวาเหมือนกันมีเมนูคำสั่งคลิกขวา คลิกซ้ายคลิกซ้ายเรียบร้อยทีนี้ไอ้ทางซ้ายมือเราเนี่ย มันจะมีหมวดให้ดูเป็นตารางอยู่เดี๋ยวเนี่ย เอาใหม่นะ ตอนอ้าวรูปกระดูกหมาขึ้นมา ผมกดไม่ทันเมื่อกี้นี้มันเป็นแต้มที่เพิ่มขึ้นนะ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะข้ามไปอธิบายอันอื่นต่อ จะบอกว่าตอนเราเล่น Popcat อ่ะมันกดคีย์บอร์ดได้ใช่ไหม แต่อันเนี้ย POPDOG มันกดคีย์บอร์ดไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวผมกดกระดูกก่อนโอ้กดไม่ทัน ถ้ามีรูปกระดูกให้กดกระดูกนะ มันเป็นแต้มพิเศษนะเดี๋ยวรอกระดูกขึ้นมามันจะรีบรีบกดกันนะ มัวแต่อธิบายจะกดไม่ทันนะอ่ะกลับมาที่หมวดของเราต่อ ตรงเนี้ยมันมี Country Daily นะกระดูกมากดกระดูกนี่คูณ10นี่เลยแต้มกดรูปกระดูก แล้วมันได้คูณ10ขึ้นมานี่เห็นไหมมีแต้มพิเศษอ่ะกลับมาตรงนี้ต่อ Country Daily นะ นี่ เห็นไหม Thailand ตอนนี้เลข run number นะ ขึ้นรัวๆเลย เราสามารถกดดูได้โดยมี Country Daily พอเรากดสลับไปทีนึงปุ๊บ Country All Time นี่ Thailand เราอีกแล้ว กดไปอีกที นี่ Player all time นี่อันเนี้ยเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราเล่นนะจนลำดับเราแต้มเยอะมากเนี่ย ID ของเราเนี่ยก็จะมาโชว์ตรงนี้แหละ กระดูกมากดต่อ ทีนี้ก็จะมี Player all time กดไปอีกทีนึง Player Daily นี่เลย กำลังรัวกันอยู่เลยเนี่ยอันเนี้ย คือ คนทั้ง20ลำดับเนี่ยครับกำลังเล่นกันอยู่นะครับไม่รู้เขาเล่นยังไงกดกันเร็วขนาดนี้นะครับเนี่ยฮะทั้ง20อันดับนะครับก็ดูชื่อเอานะครับโอ้มีชื่อภาษาไทยด้วยคนไทยแน่นอนครับอันนี้ เล่นกันรัวๆเลยนะครับกดกันไปแบบว่า4ล้านเลยนะครับไม่รู้กดกันยังไงอ่ะมีอะไรอีกกดไปปุ๊บนี่ก็วนกลับมา Country Daily นะฮะอันนี้ก็คือสามารถที่จะดู นะครับ แบ่งออกเป็นประเทศได้รายวันแล้วก็ตลอดระยะเวลาเลยของประเทศที่เล่นมา อันนี้ก็ Player All Time นี่ชื่อแบบว่าตั้งแต่เล่นมาทั้งหมดนะครับเป็นชื่อของใครเข้ามานะครับแล้วก็ Player Daily ก็เป็นของณวันนี้ครับซึ่งอันนี้เนี่ย ไทยเราครับนี่ครับ สุดยอดเลยครับ20อันดับครับ Player Daily นะครับ ส่วนผมก็ ผู้เริ่มต้นเล่นใหม่ครับนี่ครับค่อยๆกดไปครับ เนี่ย ตอนเรากดคลิกไปเนี่ย นะ หน้าของเจ้า PopDog เนี่ยครับมันก็จะมีปากยิ้มนะครับนี่แล้วก็ตา เนี่ยกดกระดูกคูณ10เข้าไป เห็นไหมฮะนี่ PopDog นะครับโอเคฮะใครเข้ามาเล่นนะครับสกอร์ PopDog เป็นยังไงหลังจากที่ปั่น Popcat ไป ได้เยอะๆแล้วเนี่ยก็ มา พูดคุยกันนะครับใต้ล่างนะครับส่วนใครขี้เกียจพิมพ์นะฮะ <laughs> ก็มากดลิงก์ใต้คลิปเอาก็ได้ครับจะได้เข้ามาเล่นที่ PopDog ได้เลยโอเคครับวันนี้ก็ Tien-Review นะครับทำคลิปนะครับ PopDog Popcat นะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับเดี๋ยวมีป๊อปอะไรงอกตามมาอีกเดี๋ยวผมก็ไล่ทำคลิปอย่างนี้ไปอีกนะครับถ้าติดขัดยังไงก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะผมพอจะทำคลิปมาตอบได้ก็จะมาทำอีกทีนึงครับเดี๋ยวผมคลิกเจ้า PopDog ไปสัก100ดีกว่า จะได้เลขสวยๆ98 99 100นี่ เรียบร้อยครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม